อ่าสวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอนการวิธีการ แก้ติดรหัส Steam Guard นะครับ คือมันจะติดรหัส Steam Guard ก็คือ แบบว่าถ้าเราถ้าเราไม่เคยไปล็อกอินที่เบราว์เซอร์ของอันเนี้ย คือล็อกอินครั้งแรกครับผม ถ้าคือล็อกอินครั้งแรกมันจะถามหาครับ แต่ถ้าเคยล็อกอินมาแล้วมันจะไม่ถามหานะครับ อาจจะทำสาธิตให้ดู ขั้นแรกก็เปิดเว็บ Steam ครับผม แล้วเข้าสู่ระบบครับ อันนี้หน้าเว็บหรือหรือล็อกอิน Steam ก็ได้เหมือนกันครับผม ขั้นแรกก็ใส่รหัสไป เนี่ยครับผม มันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ คือป้องกัน ขึ้นแบบนี้หมายความว่าไง แล้วเราก็ เปิด คือเอารหัสจากเมลมาใส่นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้ ถ้าเราจำเมลไม่ได้ หรือว่าเราเคยล็อกอินอยู่ เราก็เปิด ดูได้ครับ ว่า ไอ ดี เนี่ยเราสมัครเป็นอีเมลอะไร นี่ครับ ไปที่มุมมองการตั้งค่า นี่ครับ อันนี้คือเมล ที่เราสมัคร ครั้งแรกกับ Steam นะครับ ก็น่าจะจำกันได้นะครับผม แล้วเราก็เปิดเมลครับ อันนี้เปิดเมลรอ นี่ครับ ก็จะมี Steam Support ส่งเมลมา นี่ครับ ก็นำรหัส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ตัวเนี้ย ไปใส่ครับผม Copy ไปครับ ระหว่างครับ ข้างล่างก็พิมพ์อะไรก็ได้ครับผม แล้วแต่เราเลย แล้วก็คลิกครับ โอเค อันนี้คือล็อกอินสำเร็จแล้วครับผม อันนี้คือวิธีการ แก้นะครับ วิธีแก้เวลาเราติดรหัสสำหรับใครไม่รู้นะครับ นะครับ เดี๋ยวลองล็อกอินรอบสอง มันก็จะไม่ถามแล้ว มันจะถามแค่ครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นครับ โอเค อันนี้ก็คือเข้าได้ปกติแล้วครับผม โอเคครับ เรียบร้อยครับ จบการ สอนครับผม